แล้ววันนี้มาเห็นหน้านี่ทุกวันทุกวันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
น่าดีดีเขาดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีใจ
อืม อืม แล้วอย่างทำกายภาพที่หนูทำนี่ ทำวันหนึ่งยังไงกี่นาที
ก็นับครั้ง
อันนี้หมอให้เริ่มทำ
ทำตั้งแต่ช่วงแรก
ค่ะ
ที่เขาจะบอกให้พยายามทำนะเพราะว่าถ้าไม่ทำแล้วข้อมันจะติดเอ็นก็จะหดไปเรื่อย
อืม อืม อืมแล้วนี่เล็กทำเห็นพี่เขามีอาการโต้ตอบมาได้นี่เล็กรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจแล้วก็สงสารเขาที่เขาเจ็บ
เออ อืม
สงสารเขา เพราะว่าถ้าทำแล้วเขาก็จะเนี่ยคิ้วขมวด
ค่ะ ก็รู้ว่าเจ็บ
เจ็บ ใช่ อย่าเก่งนะ
แล้วหนูรับได้ไหมตอนเนี้ยถามจริงเลยรับได้ไหม
รับได้ แต่ช่วงแรกหนูบอกเลยหนูรับไม่ได้
อืม
หนูจะร้องไห้ทุกวันช่วงที่มาพร้อมกุ่นหนูก็ยังร้องอยู่
อืม
ร้องใครถามอาการอย่างคนมาเยี่ยมมาถามอาการหนูก็จะร้อง
อืม ตอนที่หนูรับไม่ได้นี่นอกจากร้องไห้นี่คิดอะไรคะ
คิดว่า เขาต้องหายทำยังไงก็ได้เขาหายต้องทำทุกอย่าง
อืม
แล้วก็มีพี่ข้างเตียงแฟนของพี่มงคล เขาก็บอก ก็บ่นเขาก็ว่า เป็นอย่างนี้แล้วเมื่อไรแฟนจะหายร้องไห้อยู่อย่างเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ได้ข้อคิดก็เลยหยุด ถ้าเราร้องไห้เงี้ยถ้าเขาสัมผัสได้อะ
อืม
เขาก็แบบเหมือนไม่มีกำลังใจเหมือนคนหมดกำลังใจอะ
อืม อืม
เหมือนแบบว่าเหมือนเรากำลังต้องการกำลังใจจากใครสักคนหนึ่งแล้วคนที่ให้กำลังใจเราเขายังไม่มีกำลังใจเลยอะไร
อืม
ก็คิดว่ากำลังใจ ก็เป็นกำลังใจให้เขา
อืม ตอนนี้เข้มแข็งขึ้นแล้ว
เข้มแข็งมาก
อะไรที่แบบเป็นกำลังใจให้หนู
ลูก
อืม
แล้วก็เขา
เนี่ยพอ ต้องไปดูแถบนี้ลูก
ไป
พ่อลืมตา
แล้วเอาไปดูสิ
พ่อลืมตา
ลืมตาแล้ว มายังมายัง พร้อมแก้มอีก
นี่วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็เลยพาหลานมาเขาจะมาห้าพ่อให้พ่อให้ไวๆว่างี้
อืม อาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งก็จะได้มา
สักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ ต้องดูแลหลานด้วยก็ให้แม่มา
อืม ที่เขาเล่าเขาพูดถึงพ่อเขายังไงบ้างครับช่วงหลังๆนี่เล่า
ก็ ทำไมพ่อไม่ตื่นสักที
อืม
แม่เราก็ย่าก็บอกเดี๋ยวก็ตื่นลูกไม่ฝืนนึงก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ฝืนเดี๋ยวก็ตื่นลูกบอกว่าพ่อไม่ตื่น
อืม อืม
ก็บอกพ่อไม่ตื่นสักทีแม่
จริงจับดิ ไหวไหมไหวไหม จับเข้ากำด้วย เข้าคาบกำหน่อย
เดือนที่ 7 ของการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล อาการทางร่างกายของปฏิมาก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ แผลจากสะเก็ดระเบิด แผลผ่าตัดแห้งและเกือบจะหายสนิทแล้ว และจากที่นอนนิ่งๆไม่รับรู้หรือตอบสนองใดๆ วันนี้ก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบแสดงอาการรับรู้ได้แล้วค่ะ และตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ทุกครั้งที่นายทหารคนนี้ลืมตาตื่น ก็จะเห็นภรรยาคนนี้อยู่เคียงข้างทุกครั้งไปค่ะ
ไม่เก่งมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนรับน้องหน่อย สวัสดี
สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
มาสวัสดีครับ
ก้มหน้าหน่อยก้มหน้าหน่อยสวัสดีครับ โอ๊ยเกร็งมากเลย เอาลงก่อนนะ
จับบอลไว้ไหนลองบีบดูค่ะจับไว้อย่าให้หล่น ถือบอลอย่างนี้ถือบอลสองมือ
อย่าเกร็งนะ
คุณปฏิมาคะเดี๋ยวต้องช่วยกันลุกขึ้นมายืนนะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอามือนะคะขึ้นมาที่นี่นะ จ้าใจะเย็นๆนะจับเอาไว้นะคะจับมือ
ไม่เก่งไม่เก่ง
กดไว้นะคะ
เมื่อกี้ยังไม่
โน้มตัวมาค่ะ ค่ะ ดีค่ะขึ้นมาเลยค่ะยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นกดขาไว้ค่ะ ปริศนาค่ะซ้ายนิดนึง
แรงตัวขึ้นค่ะ
มาเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเงยหน้า
เอ๊ะโค้งโค้งโยกไปหน่อย
ก็อันนี้มาฝึกกายภาพบำบัดนะคะฝึกทั้งร่างกายทั้งหมดแล้วก็ฝึกสมองบ้าง ก็คือให้เขา ค่อยๆรับรู้อ่ะเราค่อยๆพูดแล้วก็ให้เขาพูดตามให้เขาคิดตาม เอียงมาทางนี้
อีกนิดนึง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 
หมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก แรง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 ทำไมไม่มีแรง สำหรับใจ
เก่งมาก
เล็กเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการพี่นัทตอนนี้ดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีขึ้น จากเดิมที่กินข้าว ทางสายแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาจนกินอาหารธรรมดาได้กินข้าวสวยได้ปกติ
แล้วเล็กรู้สึกไงที่ พี่นัทเขาดีขึ้น
ก็ดีใจค่ะที่เราฝึกมามันไม่เสียเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นเลยที่เขากิน อาหารทางสายอยู่ค่ะ ก็จะฝึกอาจารย์ให้ฝึกโดยการให้หักสายหลอดไอ้ปลายหลอดน้ำค่ะให้กิน ก็พัฒนามาให้หลอด ดูดหลอดพอดูดหลอดสำลักก็ให้กินเป็นช้อนกินทีละนิดละนิดแล้วก็ ให้หั่นอาหารที่ให้ทางสายค่ะแบ่งออกมาให้นิดนึงหัดป้อนพอสำลักก็หยุดทำอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน
อืม
จนพัฒนาดีเรื่อยๆกินได้ทุกอย่าง
แล้วตอนนี้กินอะไรได้แล้วคะตอนนี้
กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
อันนี้ต่อไปก็คืออยากให้เขานั่งได้ทรงตัวได้ยืนได้แล้วก็พูดเพราะว่า ตอนนี้ก็คือกระตุ้นหลายๆด้านให้ฟังเพลงดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็นั่งให้หัดเขานั่งทรงตัว
อืม
เร็วหนึ่งสองฮึบ เออ ยกขา ยกขึ้นมา ขาลงเหยียดขาออก เจ็บไหมเจ็บไหม ยกขา ผ่อนหน่อยเร็ว
แล้วนี่ช่วงหลังนี่คือตอนนี้คือเราต้องมาเฝ้าพี่นัทมากน้อยขนาดไหนคะตอนนี้
สวัสดี ตลอดค่ะ
อืม
24 ชั่วโมง
คือนอนที่นี่เลยหรือไง
ใช่ นอนที่นี่กินที่นี่
ทำไมอ่ะทำไมต้องเฝ้าแบบกินนอนที่นี่
ก็ที่ตึกนี้เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนการแบบว่าให้ผู้ป่วยเอ้ยญาติอยู่กับผู้ป่วยโดยตรงเลยเหมือนกันแบบอยู่บ้าน เป็นการฝึกไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าณวันหนึ่งคือผู้ป่วยก็ต้องกลับบ้าน
อืม แล้วนี่เราทำเห็นทำอย่างคล่อง ต้องทำ24 ชั่วโมงเนี่ยมัน เหนื่อยบ้างไหมมันท้อบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยค่ะแต่ว่ามันก็มีท้อบ้างแต่ว่า ก็เห็นเขาดีขึ้นแล้วเราก็มันก็เหมือนกำลังใจของเราอะค่ะ
อืม